สวัสดีครับ ก็อยู่กับ 789 MAXBET เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม มา ลุยครับลุย ลุยครับลุย หมายแรกไม่ทันนะท่านผู้ชม แต่คิดว่าน่าจะเป็นที่น้ำเงินนะครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นที่น้ำเงินนะ 9น้ำเงินจริงด้วยท่านผู้ชม น้ำเงินจริงๆด้วยนะครับ ก่อนน้ำเงินไปอีกทีแล้วกันนะครับ 3.5K นะไม้นี้นะ เต็งไป มาหรือเปล่าครับ 2 7กับ6โอ้โห 28 ไม่รอดว่ะท่านผู้ชมไม้นี้ งงเฉยเลยไม้นี้ไม่มาว่ะ ไม่มาได้ไงเนี่ย 7K ด้วยไม้นี้ 7.5K ครับ น้ำเงินอีกหนึ่งไม้ ปิงปองใช่หรือเปล่า ขอปิงปองเถอะ <laughs> ขอปิงปองทีเถอะนะครับ ลั่นๆมา โอ้โห 92 ไม่ได้อีก โอ้โห เอาเรื่องจัด อีกหนึ่งไม้นี่ไม่มานี่แยกย้ายของจริงแล้วมั้ง ไปดูดิ น้ำเงินครับท่านผู้ชม ต้องมา ท่านผู้ชมต้องมา ดูเปอร์น้ำเงินดิ 87 86 80 ครับ ลงมาเรื่อยๆเลยว่ะ อุ้ย 7กับ9ด้วย นี่ไง 50 ครับท่านผู้ชม อ่ะพอก่อน พอก่อน เกือบไปแล้ว แต่ยังโดนอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ